อยู่กับผมช่างบอยรถเกี่ยวซิ่งนะครับ วันนี้ก็พามารับชมนะครับ บุญเลิศการช่างนะครับ งานนี้มีรุมครับ3 คันนะครับ ก็รับชมการเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆกันนะครับ อีกคันหนึ่งค่าเต็มอุ้มแล้วนะครับ อีกคันหนึ่งกำลังคานลงมานะครับ3 คันงานนี้ สนุกนะครับงานนี้ ก็รถจะเป็นปี 2012 2012 นะครับคันที่คานนะครับ คันที่ข้าวกำลังโผล่นะครับเป็น 2011 คันนี้เป็นปี 2012 นะครับ นา30 กว่าไร่ครับรุม3 คันครับ คันเดินข้ามไปเกี่ยวข้างในอยู่นะครับ ข้ามไปเกี่ยวข้างใน เดี๋ยวเราถ่าย2 คันนี้แล้วให้รับชมนะครับ งานรุมครับเดี๋ยวไม่ทันน้องฝน เดี๋ยวไล่ตูดเลยครับ ข่าวล้มบ้างนะครับข่าวล้มบ้างตั้งบ้างนะครับ ครับ ก็กำลังเกี่ยวไล่ตูดกันขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะพูดสเปคคันนี้ให้ฟังเลยนะครับ คันนี้เป็นปี 2011 นะครับ คันที่เกี่ยวน้ำหน้าอยู่ขึ้นมานะครับ ก็คันนี้จะเป็นช่วงล่าง 12 นะครับ โซ่นี่ 48 ข้อนะครับ ปั๊มแยกซ้ายขวานะครับ คันนี้จะเป็นปี 2011 นะครับ เครื่องนี่ ฮีโน่ 270 นะครับเทอร์โบนะครับ ข้าวเต็มหนึ่งอุ้มแล้วนะครับ สำหรับคันนี้น่าจะขึ้นไปปล่อยข้าวแล้วครับ ครับบอกจอดโกยข้าวก่อนนะครับ รับชมคันนี้ครับ คันนี้เป็นปี 2012 นะครับ แต่คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นช่วงล่าง PC 200 นะครับ ปั๊มก็ ปั๊มเบอร์ 20 เปิดปั๊มแยกซ้ายขวานะครับ ปั๊มเบอร์ 23 แยกซ้ายขวา เครื่องก็ 27 เหมือนกันนะครับ โซ่ 48 ข้อนะครับ แต่ต่างกันที่ช่วงล่างครับ ไอ้คันนี้จะเป็นช่วงล่าง 12 นะครับ ไอ้คันนู้นจะเป็นช่วงล่าง 200 แล้วคันหนึ่งขึ้นไปเกี่ยว ขึ้นไปปล่อยข้าวนะครับ อีกคันหนึ่งก็จะ กำลังจะเกี่ยวให้เต็มอุ้มนะครับ ก็ตอนนี้แยกกันแล้วนะครับ ไม่ได้เกี่ยวรวมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายคันนี้ให้รับชมเลยครับ อีกคันหนึ่งเมื่อกี้เอาดูครับ บนหัวคันนาอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะครับ อยู่ไกลๆนู่น ตอนนี้ข้าวใกล้จะเต็มอุ้มอีกแล้วนะครับ ไอ้คนนู้นกำลังขึ้นมาปล่อยข้าวอยู่ข้างบนนู้นนะครับ สภาพในนาก็ เปียกแฉะเลยนะครับ ฝนตกเป็นเหตุนะครับ ช่วงนี้ ก็คนขับจอด เขี่ยข้าวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวข้าวล้นนะครับ ก็จะเสร็จทันฝนไหมครับฝนครึ้มมาอีกแล้วนี่ครับ ขี้เมฆครึ้มมาอีกแล้วครับ บรรยากาศไม่น่าปลอดภัยครับ งานนี้30 กว่าไร่ครับ3 คันจะเสร็จทันฝนไหม ก็รับชม การเก็บเกี่ยวกันไปเรื่อยๆนะครับ คล่องไม่คล่องก็รับชมติชมได้นะครับ สำหรับบุญเลิศการช่างนะครับ ครับ รับชมการเดินนะครับข้าวล้มๆเดินนิ่มๆนะครับเดินเรื่อยๆแต่เดินไม่หยุดนะครับ คันหนึ่งก็ดูครับเกี่ยวอยู่นู่นนะครับเห็นไหมครับ กำลังวนหัวข้างนาอยู่ครับข้างใน ของทีมงานเดียวกันนะครับ3 คัน ข้าวเต็มอุ้มอีกแล้วครับ <coughs> น่าจะขึ้นไปปล่อยข้าวหนึ่งคันนะครับคันนี้ วิ่งไปปล่อยข้าวนะครับ ก็ยังไม่ปล่อยครับ เดี๋ยวต่อสักหน่อยครับ อากาศเป็นครึ้มฝนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องน้องใหม่อย่างผมหน่อยนะครับ ก็